สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะความพอดีมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริโภคใช้สอยปัจจัย 4 ตั้งแต่อาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ตลอดจนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เราต้องรู้จักประมาณอยู่อย่างพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป จึงจะทำให้ชีวิตมีความสุข ไม่เพียงเท่านั้น ความพอดีก็ยังมีความสำคัญต่อการฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในอีกด้วยแต่ความพอดีของใจนั้นเป็นอย่างไร และมีอะไรเป็นมิเตอร์บ่งชี้วัดค่าความพอดี ในเรื่องนี้คุณครูไม่ใหญ่ได้ชี้แนะไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
พอดีสังเกตอยู่ที่เราพึงพอใจแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามมันจะเกิดความพึงพอใจว่าจะต้องวางใจอย่างนี้หยุดใจอย่างนี้อยู่นิ่งๆอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งเข้าไป ถ้าถูกวิธีตัวก็จะโล่งโปร่งเบาสบายสบายในระดับที่เราเกิดความพึงพอใจทำให้กระตือรือร้นที่จะนั่งในรอบต่อๆไปแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามนั่นแปลว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้ว ทีนี้เราก็รักษาความนิ่งนั้นให้นานขึ้นให้แน่นขึ้นเข้าไปสู่ความนิ่งนี้บ่อยๆทำบ่อยๆก็จะนิ่งได้ง่ายขึ้นพอใจหยุดถูกส่วนเข้าเราจะรู้สึกว่าใจมันเกลี้ยงเหมือนถูกกลั่นให้บริสุทธิ์และมีความพึงพอใจเพิ่มขึ้น เมื่อเราหยุดได้แล้วมันจะมีความสุขมีปีติสบายกายสบายใจ อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆนั่นน่ะเราทำถูกวิธีแล้ว
คุณผู้ชมคะคุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภเพิ่มเติมว่าความพอดีคือตรงที่เรามีความพึงพอใจทำให้ถูกหลักวิชาอย่าให้ตึงเกินไปหย่อนเกินไปร่างกายจะเป็นตัวบอกเราระบบประสาทกล้ามเนื้อจะบอกเราว่าอันนี้ตึงเราจะเกร็งจะเครียดถ้าหากว่าหย่อนมันจะหลับจะฟุ้งถ้าพอดีเราจะพอใจและเมื่อพอใจใจก็จะหยุด ดังนั้นเราพึงหมั่นรักษาใจให้สบายพึงพอใจในทุกประสบการณ์เห็นก็ดีไม่เห็นก็ไม่เป็นไรขอเพียงใจมีความสุขและเราก็จะสมปรารถนาได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่าใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญสวัสดีค่ะ